หัวแล้วล่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้เพื่อน
ป้า
เพื่อนปาด
นี่พอได้
บ้านพี่ยิ้ม เดี๋ยวจะให้ดูเจ้าของ
Ciao. Tutto bene?
นี่คือเจ้าของพี่สาวคนสวย หน้าตาเหมือนกันไหมอยู่ด้วยกันมากไงต้องแยกกันมั่งแล้วมั้ง
Eh?
เราได้หน้าเหมือนกันจัด
Sì, adesso a casa ยิ้ม adesso è con io via
บีโยเบีย
dai.
ทุกคนเช้าดาริง
Ma tu dove sei, mo? Ah, Villanova. Mangiato?
อะไรนี่
อันนี้ไม่ใช่แม่
Ah, sì.
นี่สามี
Va bene, va bene. Tutto bene?
โอ้ไอที่เหล็กอะ
พอตะตาม
ป๊าด
Ah, va bene.
สภาพลาบ
Io
ลาบ
alle quattro, cinque così torno a casa.
ลาบ ลาบ อันนี้กำลัง โหลดมานิดนึงนะคะ
Va bene?
นี่บ้านพี่ยิ้ม บ้านพี่ยิ้มกำลังพี่ยิ้มกำลังซอย
บ้านพี่ยิ้ม Eh, lo so, lo so, però
ยิ้มซอยอะไรอ่ะ โอ้ย
quando qui, qui, qui io
ทำหน้าตาอะไร
ho
ไม้ปาด ตอนนี้เป็นเวลากินข้าวเที่ยงบ้านพี่เขานะคะ
Ciao amore, ciao.
ตาเปื้อนปอ
Grazie, ciao, ciao.
เช้า ตาเปื้อน
ผ้าผ้าอะไรนะหมูผ้าอะไรนะที่ที่ยกรักแร้นั่นนะ
สี่โมง
ชีมง
ไหน ผ้าชี
น้อง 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 น้องหั่น แต่ว่าใจเขาเนี่ยอยู่ที่บ้านนะคะภาพเนี้ย
ต้องดู จะให้ดูวิดีโอ
เพราะว่าเขากำลังคุ้นคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีจะโทรหาแม่ติด อยากให้แม่รับรู้ว่าส่งเงินให้แล้ว อันนี้
พี่
ส้มตำปลาร้า
พี่ใส่กระเทียม
ส้มตำ
ค่ะ
ไปแค่อันเดียวเองนะ
ปลาร้า
จ้ะมันจะได้ไม่เหม็น
เมื่อวาน ท่านคุณมาตรงนี้อยู่
อันภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะส้มตำปลาร้าอิตาลีเรียกว่าอะไรอิสา อิสา
Papaya con la ciuche.
แอบเคาะแอบเคาะ
Come insalata di ตกใจหมดเลย อะไรบอกมา บอกมา
พอก่อนพอก่อน